ตึง ทางไป กระสังจากกันทรารมไปกระสังนะครับ อ่า ไป เดี๋ยวเดี๋ยวหาจุด หาจุดที่ปัก ป้ายเนาะตรงไหนเดี๋ยวเดี๋ยว เออแล้วแต่คนโซเฟอร์โซเฟอร์ โซเฟอร์พาไปเราตรงไหนก็ละเดี๋ยวตรงไหนเนาะ อืม นี่ครับผม ชุบ ชุบ วันนี้ทางไป ดอนยาวดอนยาวไหม ทางดอนยาวเนาะ ครับผม ถอยขึ้นเลยครับโอ้โจทย์ตรงนี้เนาะอืม โอ้
นะครับมากันแล้วนะครับหอมแดงกระเทียม เอาหอมสองโลร้อยนะครับ เอาด้านหน้าด้านในนะครับสนจิตสนใจนะครับอยากจะได้หอมแดงกระเทียมพริกแห้ง
คือหาที่จะปักป้ายแล้วนะครับตรงนี้แล้วฮะ ได้แล้วนะตรงนี้ สี่แยกสี่แยก ทางไปทางนี้ก็ กระสังบุรีรัมย์เอ้าไปทางโน้นไปทางนี้ก็ ดอนยาว ไปทางนี้ ทางโน้นก็มาจากที่เดิมเนี่ยเมื่อกี้มาจากกันทรมทางนี้นี่ หรือสตึกหรือลำดวนเนี่ยนะครับทางทางโน้นเนาะ ทางนี้
ลือกรอมเลย
อ่ะเลยแต่อ่ะช่วยกันความคิด <laughs> จะเอายังไงเนาะจะทับก็เขาไม่ให้ทับเนาะ ฮะ ทับได้ไหม
บางที
ไม่ต้องทับแล้วนี่อืมไม่ต้องทับแล้วถึงแต่ปลายมานานแล้วเขาไม่ให้ทับหรอก เดี๋ยวก็โตจากเขาเลยแล้วเนาะ โต โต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 นี่แหละครับ อย่าไปทับเขาเลย เจอแล้วพี่น้อง อืมนั่นละ
ด่านม่วงรอนลักเบิ่มเลย
จุดที่สองครับ <laughs> จุดที่สองก็ คือว่า สี่แยกระกากระสัง นน ไป
ยองเลย เรียกเติมเลย
อะไรล่ะ บ้านนี่ไปทางนี้ก็ ดอนยาว <laughs> แล้วไปทางเออสี่แยกนี่แล้วก็อันทางนู้นโอ้รถมานี่ก็ ระกาสมิธ ไปทางนี้ก็ สตึก <laughs> ทางสตึก ทางสตึกนี่ครับไปทางโน้น นี่สตึกนะครับ ไปทางโน้นสตึกหรือ ลำดวนหรือ ไป กันทรารมเนาะ ไปทางนี้ก็ กระสังบุรีรัมย์ก็ได้นะครับนี่ทาง ไปโตโอ้โห <laughs> รถนี่นะครับผม งานจุดนี้เลยครับจุดจุด ที่สอง สี่แยกระกาสมิธ ครับ อ่ะแค่นี้แล้วครับ เดี๋ยว เรศจะช่วย ช่วยเขาเลยนะเออแค่นี้ก็รู้แล้วนะครับ ครับผม นี่แหละ
អីគីគេ អត់ហើយ
ถ้าชอบก็ติดตามติดตามไปเรื่อยเลยครับ
បាទដេញอะไรจะអត់យូរ ទៅទៅឲ្យ គេយកទៅទៅម៉ានគេ
นี่นะครับ อ่ะแค่นี้แหละ ช่วยแล้ว
នេះរកាសម័យ ចោ
โอ้ไม่มีมือกลองช่วยเนาะก็เลย
អេមកបិទ បាយ
อืมแค่นี้ก็เนาะอ่ะเรารู้แล้วเนาะบอกจุดจุดนั่นนี่เนาะ
បាយបត់ បត់
บุญบุญ
កា បត់ចាំពី
ไปบุญประจำปีของบ้าน
ទេ ទេ ទេទេចុះចុះ
หนองขอนกลงหนองขอนนะ วันที่หนึ่ง
ដុំដុំ ចង អីរកាមាន អុយជា
มกรา
เยียร์
ไอ้หกแปดนี่แหละครับปีใหม่คือว่าปีใหม่นี่แหละนะอ่ะครับผม ปีใหม่ ครับผม แค่นี้เลยครับ